เฮ้ย ถ้ามันจะขายง่ายขนาดนั้น เอาไปช่วยขายหน่อย น่าจะประมาณ 2 ล้าน ถุงนี้น่าจะประมาณอีกล้านหนึ่ง ก็โดนพ่อค้าฟันหัวแบะอยู่แล้วแหละ มันมีแค่ใบเดียวในโลก กระดาษใบเดียวนะครับ หลายแสนบาท นี่ปี 1990 นะครับ
ครับพี่ถือว่าหายากมากๆครับ
หายไปหลายแสน
หายไปหลายแสน
หายไปประมาณ 500,000เจ็บมากเจ็บมาเยอะ เจ็บมาเยอะปลอมครับ9
เจ็บเหมือนกัน
นาฬิกาสามีมาเทรดเป็น Hermès ไปเลย
ได้ครับ
ได้ครับ
ต้องเซ็นสัญญานะครับ
เอาต้องสัญญา โอ้โห สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ บอกเลยว่าเดินผ่านโซนนี้ของเซ็นทรัลพระราม 9 นะ เฮ้ยเขาสามารถทะลุกันง่ายขนาดนี้นะ เราเดินทางมาเนี่ยโดยรถไฟใต้ดินนะครับ มาโผล่ป๊าบตรงนี้หาเจอของกินตรงนี้ แต่วันนี้ไม่ได้มารีวิวของกินนะครับ วันนี้ที่เห็นถือของมาเยอะๆแบบนี้คือตั้งใจเอาของมาขายครับ พามาดูนะครับว่านาฬิกาของสะสมส่วนตัวของผมนะ บางทีบางเรือนเนี่ยมันก็อาจจะถึงเวลาที่ต้องไปช่วงนี้เป็นช่วงขาลงของนาฬิกาหลายๆคนก็แบบรู้สึกว่าเอ๊ะและขายตอนนี้มันจะคุ้มเหรอผมบอกเลยว่าวันนี้ตั้งใจมาถ่ายให้ดูเลย เพราะว่ามีอยู่ที่หนึ่งเอาจริงๆก็คือคุยกันใน DM นี่แหละคุยกันไปคุยมาอ้าวเขาเป็น FC เราเว้ยแล้วผมก็เอานาฬิกาเรือนโปรดของผมเนี่ยมาฝากเขาขายประมาณสักไม่ถึง1สัปดาห์นะอยู่ดีๆขายออกเฉยสรุปนาฬิกาเรือนก็ไปแล้วนะไอนาฬิกาเรือนที่เคยเล่นกับพีทอีทแหลกนั่นน่ะไอสีทองทอง AP นั่นน่ะไปแล้วนะครับ
เรือนที่ผมเลือกวันนี้ครับ คือเรือนนี้ นี่นะ
โอ้
เรือนนี้นะฮะ
วันนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันจะขายง่ายขนาดนั้นเอาไปช่วยขายหน่อย เนี่ยร้านนี้คือเขารับซื้อขายไม่ได้รับซื้อแล้วขายอย่างเดียวนะไอ้ service เนี่ยคือดีสุดๆที่วันนี้จะมาพูดถึงคืออันสุดท้ายนั่นแหละคือฝากขาย ที่ผมบอกอะว่าเรือนที่แล้วเนี่ยฝากขายอาทิตย์เดียวไปเลยเนี่ยเฮ้ยมันมี trick อะไรยังไงวันนี้เลยเดี๋ยวพามาดูเพื่อหลายคนนะครับที่ดูคลิปนี้เนี่ยจะได้ประโยชน์ไปด้วยอันนี้มีประมาณ4เรือนครับมีปาเต๊ะ2เรือนน่าจะประมาณ2ล้านส่วนถุงนี้ก็จะมี Rolex Daytona นะกับ Franck Muller ถุงนี้น่าจะประมาณอีกล้านหนึ่งตีไปคร่าวๆประมาณนี้นะอันนี้เป็นราคาที่ตอนที่นาฬิกามัน peak ๆนะมันเกินกว่านี้อีกนะเดี๋ยวเราต้องมาเช็คราคากันดูว่าณตอนนี้ปี 2024 ในช่วงปลายปีแล้วเนี่ยในช่วงที่ราคานาฬิกาหล่นๆเนี่ยเขาจะตีราคาประมาณสักเท่าไหร่อันนี้ไม่ได้ขายเขานะอันนี้เอามาฝากขายเพราะฉะนั้นเขาจะมีราคากลางอยู่ว่าราคาเท่าไหร่ที่เป็นราคาที่เหมาะสมในการฝากขายเดี๋ยวพามาดูแบบทีละขั้นตอนเลยว่าเฮ้ยมันยากง่ายยังไง ไม่ฮะเจ้าของร้านนะครับบอกเลยว่าหน้าตาดีนะครับมีนาฬิกาสวยด้วยเนี่ยคุณต้นของหลัดไทม์นี่คือคนนี้เลยนะครับสวัสดีครับผมคุณต้นสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหก็เอาจริงนี่คือร้านที่ผมบอกแหละประสบการณ์เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นกับผมสดๆร้อนๆก็คือเอาจริงเป็นเรือนที่ผมหลายคนอ่ะเห็นอยู่แล้วเรือนนั้นผมใส่ประจำแล้วก็เราก็คิดว่าเอ๊ะเราอยากจะขายแต่แบบเอ๊ะมันจะขายยากขายง่าย ก็มีการคุยกันกับคุณต้นคุยไปคุยมาอ้าวเขามีบริการฝากขายในเรื่องของการฝากขายมันถือว่าเป็น service อย่างหนึ่งที่ผมชอบอ่ะถ้าสมมติว่าเรารีบใช้เงินจริงๆอ่ะมันต้องไปขายแบบเขาเรียกขายตัดราคาก็โดนพ่อค้าฟันหัวแบะอยู่แล้วแหละสมมติราคานาฬิกา 1.5 ล้าน เขาบอกว่า 1.2 ล้าน หายไป 300,000 ก็ต้องขายถูกไหม
ครับมีโอกาส ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นการฝากขายอ่ะ let's say ว่าราคามันอยู่ประมาณ 1.5 ล้านเราบอกว่า 1.4 ล้านนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมัน make sense และเราก็ไม่ได้แบบโอ้โหจะรีบร้อนขนาดนั้นไงพอเจอบริการฝากขายผมก็เลยรู้สึกว่าดีจังถ้าจะฝากขายแล้วมันง่ายแล้วมันจบเร็วขนาดนี้นะครับผมมีอีกหลายเรือนเลยฝากด้วยดิ <laughs> นี่มาเลยฮะ
ยินดีครับพี่ยินดีเลย ได้ครับ
มาเลยอันนี้ผมบอกทริคเพื่อนๆนิดนึงนะเวลาที่เราจะถือของมีค่าหรือว่าของที่มันเป็นแบบของมูลค่าสูงๆนะถือไปไหนมาไหนในที่สาธารณะนะครับอย่าใส่ถุงที่โชว์แบรนด์เช่นคุณไม่ต้องเอาถุง
มี
patekphilippe มาคุณไม่ต้องเอาถุง Rolex ถือไปถือมาถุงชาแนลไม่ต้องถือเอาถุงให้มันแบบ simple ที่สุดอะถูกไหม เพราะว่ากันมิจฉาชีพกันขโมย นี่ครับคือหลายๆเรือนนะโดยเฉพาะยกตัวอย่างเรือนนี้มันยังได้ใส่เรือนนี้ยังพอได้ใส่นึกออกไหมแต่อย่างเรือนนี้ผมไม่ได้ใส่เลยเก็บเซฟนานมาก
ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเอามาฝากไว้ตรงนี้ดีกว่าเพราะแบบของที่เราไม่ได้ใช้มันเก็บอยู่ในเซฟมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมูลค่าไปไหนอันนี้พูดกันตรงๆนะโดยเฉพาะในช่วงนี้ เก็บนาฬิกาโอกาสที่ราคามันจะขึ้น ก็เป็นได้นะไม่ใช่เป็นไปไม่ได้แต่มันอาจจะไม่ได้เฟื่องฟูเหมือนประมาณสัก2
ก็เป็นได้
ปี 3 ปีที่แล้ว 2021 2022 เนี่ยเรารู้กันดีอยู่ช่วงนั้นนี่ผมโอ้โหเทรดนาฬิกาสนุกเลยนะ
เห็นอย่างเงี้ยก็คือขึ้นไปล้านกว่านะพี่นะ
ใช่
ช่วงนั้น
เดโทน่าดำเนี่ยจำได้ว่าขึ้นไปต้องมีแบบ 1.3 ล้าน
ใช่ 1.2 ล้านประมาณนั้น
ใช่ป่ะเดโทน่าตัวแพนด้าช่วง peak ๆสุดขึ้นไปเท่าไหร่ 1.8 ล้าน ผมยังตกใจเดี๋ยวนะผมดูราคาผิดหรือเปล่า 1.8 ล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคมันเป็นเรื่องของสินทรัพย์เนาะมันก็มี
ครับผม สินทรัพย์ที่มันขึ้นลง
โอกาสขึ้นมีโอกาสลงเหมือนเราซื้อหุ้นซื้อคริปโตซื้ออะไรต่างๆอ่ะนี่คือ สินทรัพย์ของผมแล้วกันที่วันนี้จะมาฝากขายนะฮะอย่างแรกที่เรามาถึงเขาก็จะต้องเช็คเรื่องของสภาพว่า มากี่เปอร์เซ็นต์มีรุ่นนี้อุปกรณ์ครบไหมนาฬิกาสำคัญคือต้องมีกล่องครบใบครบใบเนี่ยก็คือสิ่งที่จะการันตีว่าเป็นนี่ครับอย่างเช่น Certificate of Origin นะครับ Patek Philippe โอเคเขาก็จะดูปีละว่าอันนี้ออกมาปีอะไรซีรีส์อะไรอย่างเช่นตัวนี้ปี 2018 นะครับ 5960 เดี๋ยวทางทีมงานอาจจะต้อง recheck อีกทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับผมจะมีการตรวจสอบเรื่องใบอีกทีหนึ่งเพื่อนๆคนไหนสนใจนำเข้ามาฝากขายครับก็นับควรนำใบมาด้วยเพราะว่าใบเนี่ยมูลค่าสูงเหมือนกัน
ครับ ใช่ไหม
ใบอย่างเช่นตัวนี้นะครับอาจจะเป็นหลายแสนนะครับสองตัวนี้
ใช่ไหมสมมุตินะผมเอามาแต่ตัวเรือนเนี่ยที่เขาเรียกว่าเรือนเปล่าเนี่ยมีใบกับไม่มีใบตีคร่าวๆเลยต่างกันเกินแสนแน่นอน
ใช่ เกินแสนแน่นอนครับแนะนำอย่าต้องดูแลดีๆ
ใช่ป่ะ
<laughs> ดูแลดีๆเลย
ไอเล่มเนี่ยไม่เท่าไหร่นะกระดาษใบเนี่ย เกินแสนนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าบางคนไม่ได้บางคนหลายคนเลยโดยเฉพาะผู้ใหญ่สมัยก่อนไม่ได้คิดว่าสำคัญ
ใช่ครับ
อย่างโรเล็กซ์เนี่ยเป็นแสนปาเต้เนี่ยอาจจะหลายแสนต่อใบนะ
ใช่
ซึ่งใบเนี่ยไม่สามารถออกใหม่ได้ด้วยเมื่อก่อนยังออกใหม่เป็นอาร์ไคฟ์นะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วใช่ปะเหมือนจะไม่ได้แล้วปะ
เหมือนจะยากขึ้นไม่แน่ใจเหมือนกันครับตรงนี้ใช่
ซึ่งมันก็ไม่เหมือนใบแท้อยู่ดี
ใช่ครับมูลค่าคืออะไรก็ไม่มีมูลค่าในเชิงของสินทรัพย์ครับต้องเป็นใบนี้เท่านั้น
เนี่ยเพราะฉะนั้น นี่ไง
ใช่
กระดาษใบเดียวนะครับหลายแสนบาทเพราะฉะนั้นเก็บดีๆฮะไออย่างอื่นจะเป็น pusher เป็นสายสำรองเป็นกล่องเป็นอะไรมันยังหาที่จะทดแทนกันได้
ใช่ครับ
แต่ใบเนี่ยมันมีแค่ใบเดียวในโลกมันไม่สามารถจะทำใหม่มาได้ถ้าทำใหม่มาได้แสดงว่าปลอมครับ
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหม คือใบปลอมอันนี้บอกเป็นทริคแล้วกันนะสำหรับคนที่จะซื้อจะขายจะฝากขายจะทำอะไรก็ตามถ้าสมมุติคุณมีอุปกรณ์อะไรก็ตามกับนาฬิกาหนึ่งเรือนนะคุณควรจะเอามาให้ครบเพราะอะไรคุณต้น
เพราะว่ามันกระทบต่อราคาทั้งหมดครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเรือนนี้เองก็ตามใบนี้เป็นแสนแน่นอนอย่างที่พี่แดนนี่พูดเอาไว้ครับว่า
ครับ
มูลค่าสูงกล่องหรือ buckle ต่างๆที่ขาดหายไปมันกระทบต่อราคาแน่นอนครับถ้ามีอะไรแนะนำให้เอามาทั้งหมด
ฮะ เวลาจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของนาฬิกาเนี่ยควรจะมีเท่าไหร่เอามาให้หมดถ้าอันไหนที่มันไม่ใช่ของเขาเดี๋ยวทางร้านจะบอกเองว่าอ้าวอันนี้ไม่ใช่ของเรือนนี้นะน่าจะเป็นของเรือนอื่นเขาก็จะส่งกลับอันนี้ครบนะของผมครบนะ
ใช่ ครับผมครบครับพี่
เรือนแรกครบนะ
ครับ
โอเคเรือนแรกถือว่าอุปกรณ์ครบนะครับ
ครับอันนี้เอาไปตรวจก่อนแล้วกันนะครับพี่จะได้พี่แดนนี่ไม่ต้องรอ
ระหว่างนี้เขาก็จะมีบริการเอาไปตรวจอ๋อช่างที่ตรวจก็คือเป็นช่างของเราเองเลย
ใช่ครับจะเป็นช่างเป็น Strategic Partner กับเรา
โอเคอีกหนึ่งเรือนครับเรือนนี้เป็นเรือนเก่าเก็บเลยนะฮะจะสังเกตนะครับว่าถึงแม้กล่องนะครับจะยับเยินขนาดนี้ก็ต้องเอามาเพราะถือว่ามีกล่อง original นะครับ
ใช่ครับ
อุ้ยเรือนนี้อยากเอาจริงนะเป็นเรือนที่แบบอยากโชว์พ่อค้าเลยเพราะว่าผมเชื่อว่าในรุ่นเดียวกันเนี่ยปอนต่อปอนเนี่ยไม่มีใครเก็บดีเท่านี้นี่ปี 1990 นะครับ
ครับพี่ถือว่าหายากมากๆครับสภาพนี้นี่คือหาไม่ได้ครับหาในตลาดยังยากในตลาดโลกนะครับ
เนี่ย1990 นี่มีตอนนั้นบอกว่าในโลกใบนี้มี shop ปาเต๊ะกี่ shop ลองดูดิมีแค่นี้เองอะ
ผมว่าในอนาคตอีกไม่กี่ปีอาจจะเข้าประมูลได้เลย
จริงไหมเนี่ยเอาละเริ่มคิดละ
เรือนนี้ใช่ครับพวกนี้นะ เพราะ ว่าจริงๆแล้วพวกนี้สภาพนี้ในโลกออนไลน์ต้องเช็คอีกทีนะครับว่าแบบบางตัวเนี่ยในออนไลน์ไม่มีแบบมีใบและบางตัวก็คือเก่าเก็บมาก
ครับ คือ อย่างปี 1990 เนี่ยมีใบยังหายาก
ๆครับ
ถูกไหมมีใบยังหายากแต่นี่เล่นมาทั้งปฏิทินทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยแล้วก็เนี่ยทุกอย่างคือเดิมๆหมดเลยแม้แต่สายก็ยังเป็นสายเดิม
ใช่ครับ
buckle เดิมอันนี้คือเดิมสุดๆนะ
สำหรับนักสะสมนะครับผมว่าเป็นตัวที่
ครับ ครับ
ควรมีเก็บไว้
ผมก็สะสมอยู่พักหนึ่งแหละแต่มันไม่ได้ใส่
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าเอามาฝากขายถ้าได้ราคาแล้วเขาเจอเนื้อคู่เราก็อาจจะต้องให้เขาไปอยู่กับเนื้อคู่ของเขานะครับ
ให้ หาคนที่ชอบ ได้ครับครับสภาพสวยงามมากครับเดี๋ยวเอาไปตรวจก่อนนะครับ
ได้เลยครับของผมฝากอยู่ที่คอลัดไทม์นะครับมาเอาได้นะครับอยู่ที่นี่
มาเอาได้ครับ
เผื่อเจอเนื้อคู่ในนี้ตัวนี้เนี่ย ที่เราคุยกันว่า ราคาของเขานะซีรีส์นี้ด้วยเคยขึ้นไปประมาณ1.2 ล้าน 1.3 ล้านราคาปัจจุบันเนี่ยมันร่วงลงมาเหลือประมาณเลข8หายไปหลายแสน
หายไปหลายแสน
หายไปประมาณ500,000
ตัวนี้เจ็บแบบเจ็บหลายคนทางร้านก็เจ็บเหมือนกันครับ
เจ็บนะเจ็บมาเยอะเจ็บมาเยอะอ่ะเรือนนี้เดี๋ยวฝากดูด้วยแล้วกันครับว่าตอนนี้มันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ
<laughs> เจ็บเหมือนกัน ได้เลย ได้ครับ
เรือนที่4ครับอันนี้ เอาจริงผู้ชายข้อมือเล็กๆอะใส่ได้สำหรับรุ่นนี้นะแต่ราคา ร่วงเยอะแต่จริงๆเราไม่ได้ซื้อมือหนึ่งมาอยู่แล้วถ้าใครซื้อมือหนึ่งมาอาจจะโดนเยอะหน่อยถ้าราคาได้ก็อาจจะฝากไว้ถ้าราคาไม่ได้เดี๋ยวผมก็ อาจจะ ไปหา
ได้ครับ
ช่องทางของผมไป
ได้ครับ
นี่นะนี่เป็นแฟรงค์มูลเลอร์โอเคนี่ฝากดูด้วยก็อุปกรณ์ครบเหมือนกันอย่างนั้นฝากเช็คให้หมดเลยแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
ก็ใครที่สนใจนะสำหรับ service นะครับก็จริงๆเขามีครบหมดเลยนะฮะซึ่งจริงๆข้อดีของ Conrad Time ก็คือการที่มีหน้าร้านนะใช่ไหมการที่มีหน้าร้านต่างกันยังไง
จริงๆแล้วนอกจากหน้าร้านเนี่ยเรายังมีครบวงจรด้วยครับเรามีทั้งในเรื่องซ่อม เรื่องดูแลนาฬิกาด้วยเพราะงั้นแล้วเวลาจะมาขายเนี่ยมันจะมีเรื่องการซ่อมด้วยหรือการเทรดต่างๆเนี่ยทางเราก็จะสามารถให้ราคาที่พิเศษมากกว่าร้านที่ไปใช้ข้างนอกเพราะเรามี partner ของเราเป็นเหมือนญาติกันเลยครับมาสามารถที่จะ
อ๋อ
มาดูแลกันและกันในเรื่องของราคาตรงนี้เองก็ตาม
ครับ นี่สุดยอดจริงๆเดี๋ยวตอนนี้รอละว่าของผมสี่เรือนจะเป็นยังไงนะ
ครับ
ระหว่างที่เรารอออกใบประกอบการฝากขายอยู่เนี่ยนะฮะเราก็นั่งดูกันไปดูกันมาเอาจริงดีไม่ดีเดี๋ยวจะไม่ได้ฝากขายแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นเทรดแล้ว นี่ <laughs> เป็นไวโกนะหนักๆเลย
มีหนักกว่าครับพี่
มีหนักกว่าครับ
นี่ครับ ตัวนี้แพลทินัมทั้งเรือนเดี๋ยวพี่อยากลองดูครับตัวนี้เป็นลูกค้าฝากมาเหมือนกันครับ
เฮ้ย
ตัวนี้เหมือนจะมีแค่20เรือน
อย่าบอกนะตัวนี้คือตัวที่บอกว่าแพงที่สุดในร้าน
ใช่ครับตัวนี้เป็นลูกค้าฝากไว้เรือนนี้น่าอยู่ช่วง 19-20 ครับผมเช็คข้อมูลเก่าๆน่าจะอันนี้ไม่มีกล่องใบน่าอยู่ประมาณ20แต่ว่าถ้ามีกล่องใบอาจจะ
นี่คือตัวเปล่าเหรอ
ใช่ครับ แต่เรามีตัวใบสกรีนนะครับของทางเว็บว่าแบบ regis ไว้อะไรเงี้ยแต่แค่เจ้าของเขาทำใบหายเขาแบบไม่ค่อยดู
ครับ เรือนละ 20ใบนี่คงจะมีค่าเป็นล้านนะ
น่าจะอาจจะเกินก็ได้ครับ
ใช่ป่ะเรือนละ20ล้านเนี่ยใบต้องมีอะไรครับ
ต้องเกิน5ผมว่า
เกิน5ล้านเหรอ
ก็น่าจะเกินนะ
อย่าทำกระดาษหายนะครับ
ใช่ครับ
กระดาษหายใบเดียวนี่ศูนย์ไป5ล้านได้นะ
ครับ
กับเรือนพวกนี้เอ๊ะเดี๋ยวนะผมหาแอบเห็นนิดหนึ่งฝั่งนี้คือ Conrad Time และนี่คือแบรนด์เนม
ใช่ครับแบรนด์เนมโบยาร์เป็น partner ของเราครับเป็นขายแบรนด์เนมเช่นการรับซื้อแบรนด์เนมบริการคล้ายกันเลยจะเป็น
เหมือนกันเลยฝากขายก็ได้
partner เรา ฝากขายก็ได้รับซื้อก็ได้ครับ
เทรดก็ได้
เทรดก็ได้
สมมติผมเอากระเป๋าแบรนด์เนมมาเทรดเป็นนาฬิกาได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เอ้ยจริงเหรอ
ได้ครับถ่ายรูปมาก่อนแล้วถ่ายรูปส่งมาว่าโอเคชอบเรือนนี้จะเทรดด้วยอันนี้ส่งมาในไลน์อย่างเงี้ยผมก็จะแจ้งให้ว่าโอเคมันต้องเพิ่มอีกเท่าไหร่อะไรยังไง
ประมาณนี้
ใช่ครับ
มีส่วนต่างกันประมาณนี้หรือเอานาฬิกาเช่นสมมุติคุณผู้หญิงที่บ้านสามีไปมีกิ๊กก็เอานาฬิกาสามีมาเทรดเป็น
ใช่ครับ
Hermès ไปเลย
ได้ครับ
<laughs> ได้ครับ
ต้องเซ็นสัญญานะครับ
เอาต้องสัญญา
ว่าเป็นเจ้าของ
เดี๋ยวจะโดนว่ารับซื้อของโจร
ใช่
มาครับ
ครับเอกสารเรียบร้อย
โอ้โหเรียบร้อยก็คือเอาจริงระยะเวลาเร็วมากนะก็คือจะมีช่าง service ทุกอย่างตรวจความเรียบร้อยแล้วก็การันตีว่า ของออกมาแท้แน่นอนอุปกรณ์มีอะไรบ้าง1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สัญญาเป็นยังไงถูกต้องเรียบร้อยผู้ฝากขายแล้วก็ถ้าเรามารับกลับวันไหนก็มีเซ็นตามนี้
ใช่ครับ
โอเคอย่างนี้ก็เซ็นเลย1 2 3 4งั้นผมฝากไว้4เรือนเลย
ยินดีครับพี่เดี๋ยวผมดูแลให้
เนาะ ง่ายดีเอาจริงง่ายถ้าใครที่คลิปนี้ออกไปแล้วและเรือนไหนยังอยู่ก็เอามารับได้ครับที่คุณต้นคอรัตถาม <laughs> โอเคครับ
ครับผม ยินดีครับมา เป็นเนื้อคู่
นี่เรียบร้อย
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับฝากไว้ด้วยครับลูกรักทั้งหลายเป็นเด็กดีนะลูกนะขอให้เจอเนื้อคู่เร็วๆนี้
ขอบคุณครับพี่
ก็ใครที่สนใจนะผมฝากไว้ให้แล้วกันหนึ่งร้านที่ผมมาใช้บริการจริงแล้วก็รู้สึกว่า service เขาดีจริงแล้วใครอยากจะมาตามก็ได้เลยนะฮะ Conrad Time นะครับอยู่ชั้น B1 นะครับตึก G Tower สามารถมาง่ายๆนะครับของกินแถวนี้ก็เยอะด้วยก็เอาจริงทิ้งไว้เลยฝากไว้เลยบริการฝากขายเอาจริงได้ราคาดีสุดแล้วก็แน่นอนของเขาชัวร์มากนะฮะเดี๋ยวผมฝาก contact ไว้ให้ contact ก็จะมีทาง IG นะที่เราคุยกันก็จะมีทาง IG มีทาง Line นะครับหรือว่ามีเบอร์โทรศัพท์หรืออยากจะเดิน walk in เข้ามาหน้าร้านก็นัดเวลานิดหนึ่งนะครับสามารถมาได้นะ Conrad Time ผมฝากลูกผมให้คุณต้นดูแลแล้วนะ
ยินดีครับผมช่วยเต็มที่ทีมงานพร้อมช่วยเต็มที่
โอเค ดันหน่อยดันหน่อย
ครับหวังว่าเจอเนื้อคู่เร็วๆนี้ครับทางเรายินดีช่วยเหลือทุกท่านนะครับ
โอ้ได้เลยครับผม
เราจะ
จัดไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ ตัวเรือนของพี่แดนนี่นี่ถือว่าเร็วมากครับพี่แดนนี่มาฝากตัว AP ล่าสุดใช่ไหมครับจริงๆแล้วอาจจะไม่ถึงวันสองวันจริงๆแล้วผมถ่ายทำลงปุ๊บออกเลยคือน่าเจอเนื้อคู่พอดี
ใช่ ตกใจเลยแบบเฮ้ยเร็วขนาดนั้นเลยเหรอแล้วคุณต้องบอกโอเคไม่เกิน2 ทุ่มเดี๋ยวโอนให้เลยอ้าวโอนเงินได้เลยผมตกใจจริงๆ